ครับ นี่คือ
เอาตัวนี้มาจากไหนอาจารย์ แม่นี่มาจากไหน
คือกันครับ จังหวัดตราดคือกัน
ตราดคือกัน
ครับ ผมบอกมาที่เกี่ยวมาเป็น <laughs>
อายุตอนนี้ครับ
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้อง
ครับ ลูก
ตอนนี้ท้องตัวใดครับ
ท้องกับไอ้ออมสินครับ ควายเผือก
อ๋อ เจ้าออมสินควายเผือก
ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
กำหนดเกินกำหนด เกินกำหนดคลอดแล้วครับ
โอ้ย สิฮอดมื้อแล้ว
เกินแล้วครับ
แสดงว่าคันบ่ฟ้าวเอานี่ คันเอาไปได้กินน้องเลยตัวนี้
<laughs> เกินกำหนดแล้วครับ โอ้ ผมเตรียมเฟี้ยงมันบ่ออกเสีย
สูงหลายปานใดอาจารย์
ผม 145 ครับ
145 ครับ มีราคาในใจบ่
มีอยู่ครับ อยากให้มาเบิ่ง
เอา คันสิเอามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จักบาทราคานี่
ยังว่าอยากให้มาเบิ่ง
มาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
ลาวชื่อหยัง
ลาวชื่อว่าแก้วตาครับ
แม่แก้วตา
ครับ
เป็นควายเลาเก่า
เลาเก่าครับ
มาจากจังหวัดตราด
จังหวัดตราด
ป๊าด เบิ่งตาแต้ม เบิ่งคอขาด เบิ่งเขา สิออกแล้วเด้อพี่น้อง กับผู้ใดซ่าบ่ทันเด้อ อาจเป็นตัวแม่นี่ราคามันสิแพงขึ้น
<laughs>
ตอนนี้ยังเสี่ยงอยู่แม่นบ่อาจารย์
ครับ
เสี่ยงซื้อเอา
ครับ เสี่ยงซื้อ
<laughs> เอาเบิ่งต่อไปพี่น้องเฮาบาดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว
เอาพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ เบิ่งในคอก ควายหลายพี่น้องครับ ควายอาจารย์เพิ่นหลายนะครับ เอา ตัวนี้ แม่ลูก ลูกนี่เป็นลูกตัวใดอาจารย์
ลูกบิ๊กอุทัยครับ มีใบมีหยังพร้อม
อ๋อ อายุ
อายุได้ 5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่า
ครับ
นะครับ ตอนนี้สถานะแม่นี่ท้องอีกแล้วบ่
ยังครับ ยังบ่ทันได้เป็นสัตว์อยู่ครับ
บ่ได้เป็นสัตว์
ครับ ทันได้เป็นอยู่ ผมก็งึดอยู่
ยังกินนมตวบๆ อยู่ลูกก็ได้
ครับ ลูกกินนมอยู่ครับ
สูงหลายปานใดอาจารย์เคยวัดบ่
วัดคร่าวๆ จี 148 ครับ
148 แล้วเป็นควายสายใด
สายเลาเก่าคือเก่าครับ
เลาเก่าคือกันนะครับ ครับ ตัวนี้พี่น้องขอกะแบ่ง
แบ่งครับ
แบ่งเบาๆ เลย
แบ่งกะเบาๆ คือกันล่ะครับ
โอ้
ตามจังหวะ
จะตามจังหวะเนาะ คันพี่น้องมักผู้ใดมือใหม่อยากเลี้ยง
ครับ เนาะ ครับ ครับ
เขามาขออาจารย์เลย
ครับ
นะครับ อาจารย์ยินดีให้นะ เพราะว่าตอนนี้เพราะว่ามันหลายโตเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เฮาเลี้ยงกะเลี้ยงผู้เดียว
ครับ
จักสิแล่นนำหยังแด่ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเบิ่งให้อาจารย์และก็พี่น้อง FC ทั่วประเทศได้เลือกกันว่าสิเอาตัวใด
ครับ
ลูกกับแม่ตัวนี้ลาวชื่อหยังแม่ลาว
แม่ลาวชื่อว่าแม่กาสอน
แม่กาสอน
ครับ
อ้าว พี่น้อง คันมักแม่นี่กะโทรหาแม่นี่แม่กาสอนเด้อ
ครับ ครับ
นะครับ แต่ท้ายรายการผมจะใส่เบอร์อาจารย์ไว้ พี่น้อง ครับ จังติดต่อสอบถามเอานะครับ พี่น้องครับ เอาไปชมตัวต่อไปอาจารย์ครับ
ครับ
อันนี้แม่หยังก็ครับ
แม่พูนทรัพย์
แม่พูนทรัพย์
ครับ
ได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวที่ห้าในท้องครับ
อ๋อ ตัวที่ห้าในท้อง
ครับ
โอ้ย มาอยู่นำเฮานี่หลายปีแล้วบ่อาจารย์
ครับ
โอ้
บ่มาอยู่นำเฮาได้ลูกสามตัว อยู่นำเขาได้ลูกสองตัว อยู่นำเฮาได้ลูกสอง อยู่นำเขาได้ลูกสอง
โอ้ เป็นสี่
เป็นสี่ ห้าในท้อง
ปาด ท้องเราใกล้สิออกแล้วตัวนี้
กำหนดพร้อมกับแม่นั่นครับทับพร้อมกัน
โอ้ กำหนดไล่ใกล้สิฮอดมื้อคลอดแล้วเอาจูงลงขวางกันอาจารย์
ครับ
เออ พูดล่ะ
ทับพร้อมกัน
ปาด นมไข่
ทับพร้อม
ตัวใดล่ะอาจารย์
ใช่กว่าครับ
ท้องตัวใด
ท้องออมสินครับ ควายเผือก
เอาเผือกเจอเผือกบาดที่นี่ เอาเผือกเจอเผือก เดี๋ยวผมพาเบิ่งท้ายนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมพาเบิ่งท้าย
ครับ
เบิ่งท้าย ว่าดูเบิ่งท้ายนิดนึงนะครับ พุ่น ลงแล้วครับ ท้ายสิลงแล้วนะครับ พุ่น ลูกเรางามบ่อาจารย์
ครับ ลูกมันออกมาตัวใดเขาเจ้าก็เอาไปหมดแล้ว
โอ้ย เขาเปิดงามขนาด สูงหลายปานใดอาจารย์
สูงร้อย วัดคร่าวๆ เยอะกี่ร้อย เท่าไหร่ก็ 40
140 บวก
ครับ 140 ซื่อๆ ครับ
เป๊ะเลยแม่นบ่
ครับ
นี่ มักสายเผือกพี่น้องครับ สายเผือกก็มีครับพี่น้องครับ เอา มักสายเผือกเลือกเอา แล้วซื้อหยังแม่นี่
แม่พูนทรัพย์ครับ
แม่พูนทรัพย์ครับพี่น้องครับ นี่
เดี๋ยวนี้มันอาจจะบ่ถึง 140 ก็ได้ มัน
โมมันอ่าง มันหนักท้อง
มันเป็นยังไงวะ มันเป็น ผมว่ามันเตี้ยลงล่ะ
เอามันดึงเลยอาจารย์
ฮะ
เวลาท้องมันใหญ่มันสิดึงลง
<laughs>
เวลาคลอดมันยังสิขึ้น
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาเคยวัดได้ 140 แม่นบ่
ครับ เคยวัด 140
เออ เอาพี่น้องแม่พูนทรัพย์เด้อ สนใจทักทายเลือกเข้ามา คันบ่เลือกมันสิออกลูกก่อน
เกินกำหนดคือกันกับแม่
<laughs>
เกินกำหนดแล้ว
โอ้ย คักคักพี่น้องครับ มาพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกบัดที่นี่ แม่ลูก แม่ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวใดอาจารย์
โชคกระบี่ครับ
โชคกระบี่
ครับ
ได้อายุได้หลายปานนี้แล้ว
สิส้นขวบแล้วครับ
สิเข้า 12 เดือนแล้ว
ครับ สิเข้า 12 เดือน
โอ้
สิขวบพอดีละไป
ขวบพอดี
ครับ
นี่พี่น้อง ขาวจานพัน ถ้าเปิดนี่เปิดพร้อมแม่บ่อาจารย์
ครับ เปิดพร้อม
เปิดนำกันกับแม่มันบ่
ครับ
โอ้ นี่แม่นแม่เราบ่ตัวนี้
แม่นครับ
แม่เรานี่ทับเราบ่
ทับท้องแล้วครับ ตรวจอุลตราซาวด์พร้อมแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท้องตัวใดบัดนี่
บักขุนพลครับ สายตัง
โอ้ เจ้าขุนพล คิดว่าผ่านแล้วบ่
ครับ ตรวจแล้วไหมครับ
โอ้ ผ่านเรียบร้อย มีใบเนี่ย
มีใบไหมครับ
โอ้
ตรวจได้ ตรวจท้องแล้ว
ได้ลูกจักโตแล้ว
ได้ลูกนี่ตัวที่สอง ตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สอง ตัวนี้คือตัวที่สอง
ครับ
นะครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่สอง ตัวที่สามในท้อง
ตัวแรกมันเป็นตัวเถิกผมขายไปแล้ว
ให้ลูกงามงาม ขาวจานพานเลยนะครับ ขาวจานพาน นี่ นี่ เปิดหนักบ่ลูกกับแม่นี่
ใช่ก็ครับ
เปิดแพงบ่ลูกกับแม่
บ่ถึงขีดหรอกครับ
บ่ถึงขีด
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับ แม่ลูกซื้อสองได้สาม
ครับ
อาจารย์ว่าบ่ถึงขีด ห้วย พอ 104 บ่ แม่เราสูง
สูง 140 ครับ
โอ้ 140 พี่น้อง บอก 140 ล้วนๆ อยู่นี่นะครับ พุ่น ท้องก็ตรวจให้เรียบร้อยนะครับ เอา แล้วซื้อแม่หยัง
เฮ้ย ผม โอ้ แม่อ่างเงิน
แม่หยังเกาะ
อ่างเงิน
แม่อ่างเงิน
ครับ ลูกมันชื่อว่าสตังค์
แม่อ่างเงินกับ
น้องสตังค์
กับน้องสตังค์นี่เด้อ
ครับ
ขาวจานผ่านน้องสตังค์เบิ่งเลย โอ้ <laughs> งามงามงาม บ่ถึงขีดพี่น้องเอ้ยนะครับ เอา จะติดต่อสอบถามแต่ท้ายรายการครับพี่น้อง
ควายบ่สมบูรณ์บ่ได้ปล่อย
เอ้ย มาเบิ่งแพ็คคู่พี่น้องบาดนี้ แพ็คคู่ แพ็คคู่ แยกแม่ แยกแม่ เอา ตัวนี้ตัวแม่เนาะอาจารย์นี่
ครับ
ตัวแม่นี่ลูกตัวไหน
ลูกไม้คือกันครับ ทั้งสอง
โอ้ ลูกไม้ทั้งคู่บ่
ครับ มีท้องพร้อม
โอ้ เอกสารมีพร้อม
มีพร้อมครับ
ตัวแม่นี่เป็นลูกแม่ไหน
เป็นลูกแม่ชบา
อ๋อ นี่บ่
ครับ
นี่บ่แม่ชบา
ครับ แม่ชบาสูง 145 อยู่ดอก
สูง 145
ครับ
ตอนนี้เราท้องบ่
ท้องครับ
ท้องตัวใดบัดนี้
ท้องเพชรลำโขง
โอ้ ผ่านๆ บ่
ผ่านแล้วครับ ตรวจท้องแล้ว
โอ้ ผ่านเรียบร้อย
ครับ
นี่คือลูกเรา ลูกเจ้าไม้
ครับ มันบ่ได้ปล่อย มันก็เลยบ่ทันได้สมบูรณ์ครับ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เป็นจังซี่ล่ะ เป็นจังซี่ล่ะ นี่ ครับ เราชื่อน้องหยัง
บ่ทันได้มีชื่อครับ สองตัวนี่
เอา แสดงว่าตัวแม่ตัวนี้เป็นลูกแม่ชบา
ครับ
ลูกแม่ชบากับตัวแม่ลูกเพชรลำโขงนี่เขาก็เปิดคือกัน
ครับ
เอา แม่ชบามีลูกตัวเมียเด้อ
เปิดพร้อมแม่เลย เปิดพร้อมแม่พร้อมลูก
เปิดพร้อมแม่พร้อมลูก บาดที่นี่ตัวเถิกตัวนี้เป็นลูกตัวไหนบาดนี้
ลูกแม่สบายครับ
ลูกแม่สบาย
ครับ
เราเป็นลูกตัวใดบาดนี้ตัวเรา
ไม้คือกันครับ
ลูกเจ้าไม้คือกัน
ครับ มีใบ
เอา มีครับ นี่พี่น้องครับ นี่ ลูกแม่สบายนี่ แม่หนึ่งชื่อว่าชบา แม่หนึ่งชื่อว่าสบาย ตัวนี้สูงหลายปานใดครับอาจารย์
142 อยู่ครับ 42 ขึ้นอยู่
142 ขึ้นนะครับ ครับ นี่ ท้องบ่ตอนนี้สบายนี่
ตรวจมื้อเช้าบ่ท้องครับ
บ่ท้อง
ครับ ทับไปยอดรักบ่ท้อง
สบายบ่ท้องเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าชบาท้อง
ครับ
นะครับ แต่ว่าลูกอยู่นำกันนี่ เจ้าไม้ทั้งคู่
<laughs>
ตัวหนึ่งผู้ ตัวหนึ่งเมีย ครับ นะครับ เอา เปิด อาจารย์เปิดแบบทั้งลูกทั้งแม่เด้อพี่น้อง ราคาเบา
ๆ เปิดสี่ตัวนำกันเลยนี่ครับ
นี่ พัดซื้อสี่ตัวแฮงลดได้หลาย
ครับ ลดได้หลาย
นี่ ครับ เอาบาทนี่ พัดเอาสี่ตัวแฮงลดหลายเลยพี่น้องเด้อ
<laughs> สี่ตัวแม่ลูกนี่ครับ
สี่ตัวแม่ลูกแฮงลดหลาย
ห้ากับตัวอยู่ในท้อง
นั่น ซื้อสี่ได้ห้า เอา เลือกเอาพี่น้องครับ เลือกเอานะครับ โอ้ย คักคักพี่น้องครับคุณ พี่น้องครับ เฮาก็ได้ชมควายของอาจารย์สุพจน์ไปเบิดทุกตัวในฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับ พี่น้องมักตัวใด มักเผือก มักสายต่าง มักแม่ลูกนะครับ พี่น้องก็ติดต่อสอบถามกับอาจารย์นะครับ สุดท้ายอยากให้อาจารย์บอกนี่ บ้าน ตำบล อำเภอ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เผื่อพี่น้องเอฟซีอยากมาเล่นนำ อยากมาติดต่อสอบถามเรื่องราคาควายกับอาจารย์ครับ
ครับ คอกควายบ้านหนองซานี่ก็ตั้งอยู่บ้านหนองซา ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับ ถ้าผู้ใดมาบ่ได้อยากสอบถามเบิ่งก็มีเบอร์ติดต่อคือ 08 7220099 ครับ
อันนี้เบอร์ไลน์บ่ครับอาจารย์
เบอร์ทั้งไลน์ทั้งโทรครับ
อ๋อ ติดต่อสอบถามได้ทุกเวลาเลย
ครับ
นะครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุพจน์ให้โอกาสนายฮ้อยพาเลาะพร้อมเอฟซีได้เบิ่งกันนะครับ ทั่วประเทศนะครับ สุดท้ายครับอาจารย์ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ขายควายหมานๆ ทุกตัวเด้ออาจารย์เด้อ
ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ